สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับสูงสุดถอนเงินได้ครั้งละ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผมใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี True Money Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรที่จะทำการถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับฝากกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับที่สามารถถอนได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรดูในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปดูในคลิปการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมคิดว่าแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วส่วนใครที่ยังไม่มีหรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับแอปนี้มีชื่อว่า GO Daily นะครับผมหาเงินง่ายๆนะครับแอปนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วสำหรับคนเก่านะส่วนใครที่เป็นคนใหม่นะครับก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยพอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็ทำการสมัครนะครับแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยตอนนี้นะครับน่าจะมีการอัปเดตใหม่นะครับมีเพียงสามเมนูด้านล่างนะครับน่าจะได้เอาในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเนี่ยออกไปแล้วนะครับจะเหลือแค่การอ่านข่าวแล้วก็การทำภารกิจในการรับคะแนนเดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานนะครับเมื่อคุณดาวน์โหลดครั้งแรกนะเมนูที่หนึ่งนะครับคือหน้าแรกตรงนี้เลยเมนูแรกเนี่ยจะเป็นการดูข่าวอ่านข่าวทั่วไปนะครับเราสามารถเลือกหัวข้อด้านบนตรงนี้ได้ว่าเราเนี่ยจะดูข่าวเกี่ยวกับอะไรเนาะผมเลือกเป็นหัวข้อของกีฬานะครับผมจะดูข่าวนี้แล้วกันเนาะนี่เป็นข่าวกีฬาในส่วนของแมนยูในเตะที่เตะไปเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้เรากดเข้ามาอ่านข่าวแล้วเนี่ยก็จะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับผมเมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเนี่ยให้เราทำการกดรับคะแนนคะแนนเนี่ยมันก็จะขึ้นสุ่มมาแบบนี้เลยนะครับห้า สาม สองที่ผมได้รับมาเราก็ทำการดูข่าวเดิมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะกดย้อนกลับไปเลือกข่าวใหม่ก็ได้ในการดูข่าวอ่านข่าวประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือการดูข่าวอ่านข่าวต่อมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการถอนเงินนะครับตรงคะแนนของเราตรงนี้เลยการถอนเงินเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคะแนนให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมีกี่คะแนนและก็เท่ากับเงินบาทเท่าไหร่มันก็จะขึ้นด้านหลังให้แล้วการถอนเนี่ยกดไปที่สามเหลี่ยมนะครับในการถอนเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ตั้งแต่สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน สูงสุดนะครับเราสามารถเลือกรายการถอนได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนมีคะแนนครบตามจำนวนนะครับเราก็สามารถแลกเงินได้เลยนะอันนี้คือการแลกเงินเข้า Wallet นะครับใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนที่ทุกคนสามารถไปทำได้เหมือนกันการแนะนำก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้ทุกวันเนี่ยเราก็กดเชิญเพื่อนตรงนี้และก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆของเราได้เลยส่วนใครที่ต้องการเป็นลิงก์นะครับไปโพสต์เนี่ยกดอันที่สี่นะครับตรงนี้จะเป็นการแชร์ลิงก์หรือว่าการคัดลอกลิงก์ออกมานะครับอันนี้คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อมาก็จะมีสองหัวข้อตรงนี้นะครับเป็นภารกิจเหรียญแล้วก็ เป็นศูนย์ภารกิจนะครับตรงนี้ก็จะมีการล็อกอินนะครับหรือว่าการเช็คอินในการเข้าใช้งาน เราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ในการรับคะแนนได้นะครับผมในแต่ละวันเลยนะครับตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึงอันดับที่ เจ็ด นะครับผมก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับเช็คอินตามลำดับได้เลย ต่อมาก็จะเป็นภารกิจนะภารกิจรายวันเนี่ยก็จะมีการดูวิดีโอแต่ว่าวิดีโอเนี่ยน่าจะต้องรอการอัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมีการอ่านข้อความคือการอ่านข่าวนะแล้วก็สามารถกดเข้าไปอ่านข่าวแล้วก็รับคะแนนแบบนี้ได้นะครับคะแนนที่ผมได้รับจากการอ่านข่าวมาเลยนะครับอันนี้คือคะแนนที่ได้รับจากการทำภารกิจนะประมาณนี้ ต่อมาก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมในการทำภารกิจนะครับเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับเลื่อนกลับมาที่ด้านบนนะตรงนี้จะมีภารกิจเหรียญนะครับสำหรับภารกิจเหรียญเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปในการทำภารกิจนะใครที่เคยเล่นแอป TapCoin เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันโดยการติดตั้งแอปเกมต่างๆ เข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้มันโหลดช้านิดหนึ่งนะทุกคนก็ให้เราดูในหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมาก็เป็นเมนูที่สามนะครับก็จะมีในส่วนของของขวัญ Invite วงล้อการเล่นเกม เพิ่มภารกิจแล้วก็โค้ดอั่งเปาในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมยังไม่มีรหัสโค้ดมาแจกนะเพราะว่าแอดมินจากแอปเนี่ยเขายังไม่ส่งโค้ดเข้ามาให้ก็รอติดตามกันได้นะจากช่อง YouTube ต่างๆที่เขาแจกโค้ดอั่งเปากันนะตัวนี้ก็จะมีแอปตัวอย่างนะครับเป็นแอปติดตั้งลงในเครื่องแล้วก็รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับก็ลองทำตามภารกิจตรงนี้ดูได้แอป GO DAILY นะครับก็เป็นแอปเล่นฟรีนะไม่เสียเงินถอนเงินได้จริงใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมคิดว่าแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วส่วนใครที่ยังไม่มีหรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับแอปนี้มีชื่อว่า Go Daily นะครับผมหาเงินง่ายๆนะครับแอปนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วสำหรับคนเก่านะส่วนใครที่เป็นคนใหม่นะครับก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือด้วยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยพอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็ทำการสมัครนะครับแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยตอนนี้นะครับน่าจะมีการอัปเดตใหม่นะครับมีเพียงสามเมนูด้านล่างนะครับน่าจะได้เอาในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเนี่ยออกไปแล้วนะครับจะเหลือแค่การอ่านข่าวแล้วก็การทำภารกิจในการรับคะแนนเดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานนะครับเมื่อคุณดาวน์โหลดครั้งแรกนะเมนูที่หนึ่งนะครับคือหน้าแรกตรงนี้เลยเมนูแรกเนี่ยจะเป็นการดูข่าวอ่านข่าวทั่วไปนะครับเราสามารถเลือกหัวข้อด้านบนตรงนี้ได้ว่าเราเนี่ยจะดูข่าวเกี่ยวกับอะไรเนาะผมเลือกเป็นหัวข้อของกีฬานะครับผมจะดูข่าวนี้แล้วกันเนาะนี่เป็นข่าวกีฬาในส่วนของแมนยูในเตะที่เตะไปเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้เรากดเข้ามาอ่านข่าวแล้วเนี่ยก็ จะได้รับคะแนนตรงนี้นะครับผมเมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเนี่ยให้เราทำการกดรับคะแนนคะแนนเนี่ยมันก็จะขึ้นสุ่มมาแบบนี้เลยนะครับห้า สาม สองที่ผมได้รับมาเราก็ทำการดูข่าวเดิมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะกดย้อนกลับไปเลือกข่าวใหม่ก็ได้ในการดูข่าวอ่านข่าวประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือการดูข่าวอ่านข่าวต่อมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการถอนเงินนะครับตรงคะแนนของเราตรงนี้เลยการถอนเงินเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคะแนนให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมีกี่คะแนนและก็เท่ากับเงินบาทเท่าไหร่มันก็จะขึ้นด้านหลังให้แล้วการถอนเนี่ยกดไปที่สามเหลี่ยมนะครับในการถอนเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ตั้งแต่สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน สูงสุดนะครับเราสามารถเลือกรายการถอนได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนมีคะแนนครบตามจำนวนนะครับเราก็สามารถแลกเงินได้เลยนะอันนี้คือการแลกเงินเข้า Wallet นะครับใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนที่ทุกคนสามารถไปทำได้เหมือนกันการแนะนำก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้ทุกวันเนี่ยเราก็กดเชิญเพื่อนตรงนี้และก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆของเราได้เลยส่วนใครที่ต้องการเป็นลิงก์นะครับไปโพสต์เนี่ยกดอันที่สี่นะครับตรงนี้จะเป็นการแชร์ลิงก์หรือว่าการคัดลอกลิงก์ออกมานะครับอันนี้คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อมาก็จะมีสองหัวข้อตรงนี้นะครับเป็นภารกิจเหรียญแล้วก็เป็นศูนย์ภารกิจนะครับตรงนี้ก็จะมีการล็อกอินนะครับหรือว่าการเช็คอินในการเข้าใช้งานเราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ในการรับคะแนนได้นะครับผมในแต่ละวันเลยนะครับตั้งแต่ห้าร้อยจนถึงอันดับที่เจ็ดนะครับผมก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับเช็คอินตามลำดับได้เลยต่อมาก็จะเป็นภารกิจนะภารกิจรายวันเนี่ยก็จะมีการดูวิดีโอแต่ว่าวิดีโอเนี่ยน่าจะต้องรอการอัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมีการอ่านข้อความคือการอ่านข่าวนะแล้วก็สามารถกดเข้าไปอ่านข่าวแล้วก็รับคะแนนแบบนี้ได้นะครับคะแนนที่ผมได้รับจากการอ่านข่าวมาเลยนะครับอันนี้คือคะแนนที่ได้รับจากการทำภารกิจนะประมาณนี้ต่อมาก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมในการทำภารกิจนะครับเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับเลื่อนกลับมาที่ด้านบนนะตรงนี้จะมีภารกิจเหรียญนะครับสำหรับภารกิจเหรียญเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปในการทำภารกิจนะใครที่เคยเล่นแอป TapCoin เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันโดยการติดตั้งแอปเกมต่างๆเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้มันโหลดช้านิดหนึ่งนะทุกคนก็ให้เราดูในหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมาก็เป็นเมนูที่สามนะครับก็จะมีในส่วนของของขวัญ อินไว้วงล้อการเล่นเกมเพิ่มภารกิจแล้วก็โค้ดอั่งเปาในส่วนของโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมยังไม่มีรหัสโค้ดมาแจกนะเพราะว่าแอดมินจากแอปเนี่ยเขายังไม่ส่งโค้ดเข้ามาให้ก็รอติดตามกันได้นะจากช่อง YouTube ต่างๆที่เขาแจกโค้ดอั่งเปากันนะตัวนี้ก็จะมีแอปตัวอย่างนะครับเป็นแอปติดตั้งลงในเครื่องแล้วก็รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับก็ลองทำตามภารกิจตรงนี้ดูได้แอป GO DAILY นะครับก็เป็นแอปเล่นฟรีนะไม่เสียเงินถอนเงินได้จริงใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ